ยินดีต้อนรับสู่ท้องทะเลค่ะทุกคน เจ้าหญิงเงือกน้อยคนนี้จะพาทุกคนทัวร์เอง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ไอซ์นะคะ ทริปนี้นะคะ ไอซ์จะพาทุกคนไปเที่ยวใต้ทะเลกันค่ะ ที่ South Andaman โดยที่ทริปนี้นะคะ เราจะไป live aboard กัน กินนอนกันบนเรือไปเลยค่ะ ทั้งหมด 5 วัน 4 คืนค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกที่ไอซ์จะพาทุกคนไปเที่ยว เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะ ยังไม่ทันไรก็คือ flight delay เลิศเวอร์ ตอนนี้เราก็ถึงภูเก็ตแล้วนะคะว้ามาเลยเปิดตัวเพื่อนร่วมทริปหนึ่งคน จะร้องไห้รอมันรอนานมาก ก็คือมีกันอยู่สองคนที่รักในการออกทะเลนะคะ ตอนนี้รอรถตู้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเรือเป็นไง อ่ะลง dinghy หนึ่ง ลง dinghy เพื่อที่จะไปขึ้นเรือนะคะ โอเค ขออนุญาตขึ้นเรือก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวร่วง ชุบ ไปถึงแล้วทุกคน เรือ Aquarian เรือที่เราจะมาอยู่กัน5 คืน 4 วันนะทุกคนถึงแล้ว เอ็มสามคนเปิด <laughs> อีต้นคือพาทัวร์อะไรให้ต้นพาทัวร์เตียงคู่อย่างงี้ห้องน้ำอย่างงี้ทุกคนก็คืออาบแม่งกับส้วมไปเลย วันนี้ canteen นะทุกคนนี่มาถึงก็มีอาหารเลย นู่นตรงนู้นมีคาเฟ่ด้วยทุกคนอ้วนแน่เลยทริปนี้ ห้องซาลูน ว้ายมีเกมให้เล่นด้วย เวลาก่อนลงทุก dive ก็จะมา brief กันในห้องนี้เนอะน้องหลามวาน มันใช่หลามวานว่ามันคือตัวอะไรอะ <laughs> ตอนนี้เราจะมาประกอบอุปกรณ์กันและดีว่าคือได้แทงอยู่ที่อยู่ข้างล่างนะทุกคนจะได้ไม่ต้องเดินลงบันไดเห็นว่าคนอื่นแม่งอยู่กันข้างบนแม่งต้องเดินลงบันไดมาโอ้โหแล้วโชคดี เที่ยวนี้ของมาครบเซตได้ลอง reg ใหม่ด้วยนะทุกคน regulator นะไอ้ท่อหายใจ ก็คือยืนถ่ายไลฟ์พี่เขาประกอบให้นะยืนดูเฉยๆ สบายวะขอบคุณนะคะ เราต้องประกอบอุปกรณ์นะทุกคนแล้วเราจะลง dive แรกพรุ่งนี้เช้า8 โมง ตอนนี้กำลัง ECD ใส่เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวใส่เหล็กต่อ
ของใหม่
อดของใหม่เฮียสีฟ้าน่ารัก
ของใหม่เหมือนกัน
สีฟ้าน่ารัก
ต้อนรับสู่เรือ Aquarian นะครับเพราะว่ากบนะครับ เป็นผู้จัดการเรือนะครับยินดีต้อนรับ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไปนอกทะเลแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะไปลง dive แรกกันที่เกาะห้า ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกจากเกาะ 5 หมู่เกาะลันตาลงไปทางใต้ของอันดามัน เพื่อที่เราจะไปหินม่วงหินแดง dive site ต่อไปที่เราจะลงไปดำกันค่ะ แล้วเราก็มาถึง dive site ที่ 2 หินแดง dive นี้นะคะเราจะต้องนั่งเรือ dinghy เข้าไปเพื่อ roll back ลงน้ำแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตูม <laughs> และเมื่อทุกคนพร้อมนะคะ dive lead ของเราหรือคุณครูของเราเนี่ยก็จะสั่งให้เราลงได้แล้วก็จะปล่อยอากาศออกจาก BCD ทั้งหมดเลยเพื่อให้ตัวเราจมลงไปด้านล่าง แบบนี้เลย ยินดีต้อนรับสู่ท้องทะเลค่ะทุกคน เจ้าหญิงเงือกน้อยคนนี้จะพาทุกคนทัวร์เองนะ คนเราก็มีความฝันกันได้อะเนาะอย่าว่ากันนะทุกคน <laughs> แล้วเมื่อเราทำความลึกลงไปได้ในระดับหนึ่งแล้ว เราก็จะเติมอากาศกลับเข้าไปใน BCD เพื่อให้เราลอยตัวอยู่ในน้ำได้นั่นเอง dive site หินแดงนี้จะเป็นกองหินที่มียอดโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ3ยอด และมีฐานที่แผ่ไปไกลมาก และที่มาของชื่อหินแดงนั้นก็เป็นเพราะว่ามันเต็มไปด้วยปะการังอ่อนสีแดงนั่นเอง ที่นี่จะมีความลึกสูงสุดอยู่ที่ 35 เมตร
และเป็นจุดที่สามารถลุ้นเจอตัวใหญ่อย่างฉลามวาฬ แล้วก็ manta ray กระเบนยักษ์ด้วย เป็นตัวใหญ่ที่นักดำน้ำทุกคนใฝ่ฝันอยากจะเจอ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคนที่จะเจอตัวน้องได้ ได้ฟังจากพี่ๆบางคนดำกันเป็นร้อย dive ก็ยังไม่เคยเจอก็มีนะ ขึ้นอยู่กับดวงและโชคชะตาจริงๆ
แล้วด้วยความที่เราไม่ค่อยเห็นสีแดงนะทุกคน ก็เป็นเพราะว่าเราอยู่ในระดับความลึกที่ค่อนข้างลึก แสงลงมาไม่ถึงทำให้สีแดงนั้นหายไปนั่นเองทุกคน หลังจากที่เราทานข้าวเที่ยงเติมพลังเสร็จเราก็กระโดดกันลง dive ต่อไปกันเลย dive นี้เรามากันที่ dive site หินม่วงอยู่ข้างๆหินแดงเลย แต่กองหินนี้จะเป็นกองหินที่จมน้ำอยู่ ที่มาของชื่อ dive site หินม่วงก็เหมือนหินแดงเลยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าปะการังอ่อนสีม่วงจำนวนมากนั่นเอง ลักษณะของหินม่วงนั้นก็จะเป็นหน้าผาหินลึกลงไปถึง 70 เมตร ซึ่งลึกมาก แต่ความลึกที่เราดำกันนั้นก็จะอยู่กันแค่ที่ประมาณ 15-30 เมตร ไม่เกินนี้ แล้วด้วยความที่เราเป็นสาย landscape นะทุกคนก็จะถูกใจฝั่งหินม่วงมากกว่าฝั่งหินแดง เป็นเพราะว่าฝั่งหินม่วงนั้นปะการังสีม่วง ฟูและสีสันมากกว่าฝั่งหินแดงมาก ปะการังแข็งก็เยอะและ sea fan ก็เยอะมากๆเช่นกัน สวยมากๆเลย และเราก็จบ dive สุดท้ายของวันเป็น Sunset Dive ที่หินแดง ขึ้นมาก็เจอท้องฟ้าระเบิดสวยมากๆเลยทุกคน ทุกครั้งที่ได้มองท้องฟ้าสวยๆ มักจะทำให้ไอซ์รู้สึกว่าจักรวาลนี้กำลัง blessing เราอยู่ มีใครเป็นเหมือนไอซ์บ้าง ใจฟูสุดๆเลย Good morning เช้าวันที่ 2 ค่ะทุกคน dive แรกวันนี้เรามากันที่เกาะสาวง แต่ไอซ์ไม่ได้เก็บภาพมานะทุกคน เพราะทุกคนลงไปหาตัวเล็กกันหรือพวก nudi นั่นเอง ซึ่งไม่ใช่ทางของเราค่ะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นเรากระโดดข้ามมา dive ที่ 2 ของวันนี้เลยค่ะ คือกองหิน 8 ไมล์ ซึ่งวิธีการที่เราจะลงไปจะต้องไต่เชือกจากทุ่นที่เขาทิ้งเอาไว้ ไต่ลงไปถึงกองหินด้านล่าง เพราะเราอาจจะโดนกระแสน้ำพัดหลุดไปได้ถ้าเราไม่เกาะเอาไว้นะทุกคน และในความโชคดีของเราวันนี้คือ น้ำใสมากและไม่มีกระแสน้ำด้วยทุกคน เพราะรอบที่แล้วที่ไอซ์มีโอกาสได้มาดำที่ 8 ไมล์นะคะ น้ำมันขุ่นมากและกระแสน้ำแรงมากจนว่ายไปไหนไม่ได้เลย ต้องเกาะแท่งไม้เอาไว้ไม่งั้นปลิว และสาเหตุที่ dive site นี้ชื่อว่า 8 Miles ก็เป็นเพราะว่ามันตั้งออกมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้จากเกาะตะรุเตาไป 8 ไมล์ทะเลนั่นเอง แต่จุดที่ไอซ์ชอบมากๆเลยของที่นี่คือปะการังอ่อนที่เป็นบ้านนีโมเยอะมากๆ เหมือนเป็นเมืองของเหล่าปลาตัวน้อยเลยทุกคน แล้วที่ทุกคนกำลังเห็นว่าน้องปลากำลังเอาตัวถูถูหินเนี่ย ก็เป็นวิธีที่น้องทำความสะอาดตัวเอง แล้วเราก็เจอน้องปลาเก๋าด้วย แต่ไซส์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างยังเล็กนะทุกคน ทุกคนว่าน่ากินหรือเปล่า <laughs> และก่อนที่เราจะจบทุก dive เราต้องมีการทำ safety stop ซึ่งเราจะมาหยุดอยู่บริเวณผิวน้ำลึกประมาณ 5 เมตร ประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นขับแก๊สไนโตรเจนออกไป เพื่อไม่ให้ร่างกายเกิดอาการบาดเจ็บได้นั่นเอง และ dive ที่ 3 ของวันนี้เราก็ลงต่อกันที่ 8 ไมล์ที่เดิมเลยค่ะทุกคน แต่ dive นี้อยู่ดีๆ ก็มีกระแสน้ำพยายามตีขาเข้าหาเชือก แต่ทำไมเหมือนยังอยู่ที่เดิมนะ แต่สุดท้ายเราก็ลงมาถึงข้างล่างกันจนได้ แต่ใดๆก็คือเราใช้เวลารอกันอยู่ที่ปลายทุ่นเกือบ 20 นาที เพื่อที่จะรอคุณครูและคนอื่นลงมากันถึง ก็คือนั่งห้อยเชือกถ่ายรูปวนกันไป จนสุดท้ายเมื่อคุณครูมาถึง กลับบอกให้พวกเรากลับขึ้นไปค่ะทุกคน ด้วยความที่กระแสน้ำอยู่ดีๆ มันก็แรงมากนะทุกคนและขุ่นกว่าเมื่อเช้าทำให้เราไม่สามารถดำได้นะคะ ทุกคนอันตรายเกิน dive lead เลยให้เรากลับขึ้นไป และระหว่างที่เราทำ safety stop นั้นทุกคนคงเห็นได้ว่าน้ำมันแรงจริงๆ ทุกคน แล้วทุกคนก็มาออรวมตัวกันทำ safety stop กันอยู่ที่ 5 เมตร อัดกันเวอร์ และ dive สุดท้ายของวันที่ 2 นะคะ เราก็มาดำกันที่หน้าหาดเกาะอาดัง ซึ่งไอก็ไม่ได้เก็บภาพมาให้ดูอีกแล้วนะคะทุกคนเพราะมันเป็น landscape ที่มีแต่ทรายเขามาดูตัวเล็กกัน ซึ่งมันเล็กจริงๆ เท่าเศษขี้เล็บไอซ์มองแทบไม่เห็นเลยทุกคน <laughs> ไม่ใช่ทางจริงๆ หลังจากที่เราขึ้นมาจาก dive สุดท้ายนะพระอาทิตย์กำลังตกเลย สวยมากเลยใช่ไหมคะทุกคน Good morning เช้าวันที่ 3 ค่ะทุกคน วันนี้เรากลับกันมาที่หมู่เกาะ 5 ที่บริเวณนี้เรียกว่าหมู่เกาะ 5 ก็เป็นเพราะว่ามี 5 เกาะที่มีลักษณะเป็นภูเขาหิน และเป็นเกาะที่มีทั้งลากูนและก็ชายหาด ที่สามารถมาดำน้ำได้ทั้งน้ำลึกและก็น้ำตื้นสำหรับดำสกูบ้าก็จะมีจุดดำน้ำที่สามารถมาดำได้หลายจุดมากๆ ไม่ว่าจะเป็น 5 จิ๋ว 5 เหนือ 5 ใหญ่ หลาย 5 เลยค่ะทุกคน แล้วก็มีถ้ำให้มุดทั้งเล็กและใหญ่ บอกได้เลยว่าเกาะ 5 คือไฮไลท์ของทริป South Andaman เลย ทั้ง landscape ที่สวย และแนวปะการังทั้งปะการังแข็งและอ่อนยังคงมีเยอะ และปลาเล็กปลาน้อยเยอะมากๆ ซึ่งจุดแรกที่เราจะได้ดำวันนี้ก็คือเกาะ 5 เหนือ จุดไฮไลท์ของที่นี่คือต้นบรอกโคลีโอ้ไม่ใช่สิ มันคือปะการังบรอกโคลีสีม่วงค่ะทุกคน แล้วมันไม่ได้มีแค่ต้น 2 ต้นนะทุกคน แต่มันคือทุ่งปะการังเลยค่ะ มันเยอะมากๆ แต่เท่าที่เห็นก็คือน้องยังเป็นเหมือนต้นเล็กๆเนาะ รูปที่พี่เขาเปิดให้ดู น้องเขาสามารถโตและฟูได้มากกว่านี้อีก และไอซ์ก็อยากสนับสนุนให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนไม่ว่าจะดำน้ำหรือไม่ดำก็ตาม ให้ช่วยกันรักษาธรรมชาติอันสวยงามอันนี้เอาไว้ ไม่ว่าเวลาเราจะมาเที่ยวมาดำน้ำก็อย่าจับหรือไปทำร้ายน้อง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการทิ้งขยะ ก็จะช่วยทำให้ธรรมชาติอันสวยงามเหล่านี้อยู่กับเราไปนานๆนะคะทุกคน และตอนนี้เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ก็คือเราจะมามุดถ้ำกันนั่นเอง ซึ่งถ้ำนี้นะคะจะมีขนาดที่พอดีตัวเราเลยค่ะ ผ่านได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้น ซึ่งบอกได้เลยว่า struggle มากกว่าจะขึ้นมาได้ และ dive ต่อไปของเราจะไปต่อกันที่เกาะ 5 ใหญ่ค่ะ ซึ่งบริเวณเกาะ 5 เราจะต้องนั่ง dinghy เพื่อไปลงจุดดำน้ำนะคะทุกคน เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้เรือใหญ่เข้า วันนี้มาน้ำนิ่งมากและน้ำใสเห็นพื้นเลยค่ะทุกคน ซึ่งไฮไลท์ของจุดนี้ก็คือถ้ำใต้น้ำ3ถ้ำที่มีขนาดใหญ่มากๆ สามารถเข้าไปอยู่กันได้หลายๆ คนเลยค่ะ ซึ่งจุดที่เรามาจะเป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่2ถ้ำที่มีรูเชื่อมต่อกัน และแน่นอนว่าเราก็คงไม่พลาดที่จะถ่ายรูปค่ะทุกคน <laughs> ซึ่งถ้ำฝั่งนี้คือฝั่งไฮไลท์ที่ทุกคนนิยมมาถ่ายรูปกัน มันสวยและอลังการมากเลยค่ะทุกคน เย้ คือเพื่อนก็ใจดีส่องไฟให้หารู้ไหมว่าแสบตามาก <laughs> มาถ่ายให้มันมั่ง ให้มัน act ซะหน่อยอะและช่องทางด้านขวาบนนั้นก็คือที่เราลอดผ่านมาจากถ้ำอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน และระหว่างทางกลับออกมานะคะ ก็เจอน้องงูทะเลตัวลายขาวดำตรงนั้นทุกคนเห็นหรือเปล่า อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ ทุกคนถ้าโดนน้องกัด แต่ใดๆคือวาสนาผู้ใดหนอไอซ์ได้เจอเต่าทะเลแล้วค่ะทุกคน กรี๊ด <laughs> ดีใจมากๆ คือรีบสาวฟินปั๊บปั๊บปั๊บว่ายตามน้องมา เป็นครั้งแรกเลยที่ไอซ์ได้เจอตัวแพง ทุกคนดีใจกับไอซ์เร็ว <laughs> มื้อเที่ยงวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว production อันยิ่งใหญ่ของเราก็คือถ่ายคลิปเยอะเกินไป 189 คลิปอะทุกคน GoPro ร้อนจัด แล้วก็มาถึง Dive Site ที่ 3 นะคะ เกาะ 5 น้อย แต่ไอซ์ติดเรียกว่าเกาะ 5 จิ๋วอะทุกคน จะบอกว่าเป็นจุดที่ไอซ์ชอบที่สุดและฟินที่สุดเพราะ landscape สวยมาก ขอให้ทุกคนตามไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้เราจะได้ดำน้ำไปตามแนวปะการัง เจ้าหญิงเงือกน้อยคนนี้ฟินมาก เพราะเหมือนได้ว่ายน้ำพบปะเหล่าประชาชนปลาตามเมืองต่างๆเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าคนอื่นอยากรู้ไหม แต่ไอซ์เคยอยากรู้ค่ะทุกคนว่าในปะการังนั้น ในนั้นมันมีอะไร ซึ่งคำตอบก็คือในนั้นมันไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคน <laughs> ช่างมันเถอะนะทุกคนกลับมาชื่นชมความสวยงามกันต่อค่ะ และเราก็เจอของแพงกันอีกแล้วค่ะทุกคน ไม่อยากจะอวดว่าอันนี้ไอเป็นคนเจอ มันคือกุ้งมังกรเจ็ดสีอยู่กันหลายตัวมาก และน้องตัวใหญ่มาก ว่างอะทุกคนอาหารว่าง ว่างจริงๆทุกคน ขึ้นมาก็กินอีกแล้วนะ ใหญ่มากอะ
ตัวใหญ่มากตัวมันเท่าแขนอะ
คุณป้อทำท่านี้ สรุปมันคืออันนี้หรืออย่างนี้อันนี้ปู
อันนี้ปูอันนี้กุ้ง
กุ้งอันนี้
น่าเป็น100 เมตร
กะเยอะขึ้นมาเนี่ย กินอีกแล้วนะทุกคน
ซึ่ง dive สุดท้ายของวันนี้เราจะลงกันที่เกาะ5ลากูน เป็นครั้งแรกเลยที่ไอซ์จะได้ลง night dive ค่ะทุกคนตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันจะมืดไปหมดเลยไอซ์เลยไม่ได้เอากล้องลงไปถ่ายนะคะทุกคน และท้องฟ้าก่อนที่จะลงไปดำเนี่ยสวยมากๆเลย
เช้าวันสุดท้ายกับข้าวต้ม แล้วเมื่อเช้าก็ skip dive
และอยู่ดีๆ เราก็มาโผล่กันที่พีเละลากูนนะทุกคน จุดยอดฮิตที่ทุกคนชอบมาเที่ยวกันก็คือ tourist spot สุดๆ เรือเยอะมาก และด้วยความใจดีของพี่พายพี่เจ้าของเรือนะคะ ก็ให้เรานั่ง dinghy เข้าไปเที่ยวค่ะ
พี่เลสวยมาก แล้วคือพี่ๆเขาผัดกันถ่ายรูป
มาเปลี่ยน
คนอื่นเขาเรือหางยาวเราเรือ
เรือยางครับ
ยาง
แล้วก็ได้เวลากลับเรือไปฟัง brief dive ต่อไปกันต่อค่ะ ซึ่ง dive ต่อไปเราจะได้ไปดำเรือจมกัน เรือจมลำนี้มีชื่อว่าเรือหลวงเกล็ดแก้ว สังกัดกองเรือยุทธบริการของกองทัพเรือไทย ที่ถูกจมเพื่อสร้างแนวปะการังเทียม อยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะพีพีบริเวณหน้าถ้ำไวกิ้ง เรือหลวงเกล็ดแก้วมีความยาวทั้งหมด 47 เมตร กว้าง 7.7 เมตร ซึ่งจมอยู่บนพื้นทรายลึกที่ 27 เมตร เมื่อลงไปถึงตัวเรือสิ่งแรกที่เห็นได้เลยคือ ฝูงปลาคางเหลืองที่แหวกว่ายอยู่รอบๆเรือจำนวนมหาศาลนี้ มันเยอะมากๆเลยทุกคน และแน่นอนสิ่งที่ทุกคนมางมหากันนั้นก็คือเจ้าตัวนูดี้ หลายๆ คนคงสงสัยว่าเจ้าพวกนูดี้คืออะไรกันใช่ไหมล่ะ เจ้านูดี้อยู่ในกลุ่มของทากทะเล ซึ่งมีขนาดเล็กมาก มีลักษณะที่หลากหลายและมีสีสันเยอะมาก เพราะมันมีมากกว่า 2,000 สายพันธุ์ ไซส์ของน้องก็มีตั้งแต่เท่าเศษฝุ่นที่แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ไปจนถึงขนาดที่สามารถมองเห็นได้ แต่ก็เล็กมากอยู่ดี
มื้อนี้เป็นข้าวมันไก่นะทุกคน แล้วก็หมูกรอบหมูแดง และแล้วก็มาถึง dive สุดท้ายของทริปนี้เบื่อกันหรือยังคะทุกคน dive นี้เรามากันที่ Shark Point พอลงมาถึงด้านล่างกระแสน้ำแรงมากๆ ก็เลยปล่อยไหลกันไปตามน้ำ ก็คือไม่ต้องออกแรงว่ายเลยทุกคน นอนลอยชมวิวกันสบายๆเลยค่ะ สิ่งที่ไอซ์ชอบที่นี่มากเลยคือ sea fan ต้นใหญ่มาก นับตั้งแต่ดำน้ำมาที่นี่คือใหญ่ที่สุดเท่าที่ไอซ์เคยเห็นเลย และวาสนาผู้ใดหนออีกแล้ว พัดพาให้เรามาเจอหมึกกระดอง แต่นี่ยังไม่ใช่ตัวเด็ด เพราะสิ่งที่ไอซ์ได้เจอนั้นก็คือ น้อง leopard shark ค่ะ หรือเจ้าน้องฉลามเสือดาวนั่นเอง มาทริปนี้ถือว่าคุ้มแล้วจบทริปได้สวยงามได้มาเจอน้องตัวแพงกับเขาบ้างนะคะ ดีใจมากๆเลย ได้ดูน้องใกล้ๆแบบนี้ฟินสุดๆไปเลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านนะคะทุกคนจบทริปได้อย่างสวยงามสนุกมากๆเลย ต้องขอขอบคุณเรือ Aquarian นะคะ ทั้งพี่พายพี่เจ้าของเรือและลูกเรือทุกคนบริการดีมากๆเลย ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ไอซ์ได้นะคะ ทริปต่อไปไอซ์จะไปไหนบ้างรอติดตามได้เลยนะคะ บ๊ายบาย